Say hello นะคะ บ๊ายบายเฮ้ยเออ บายแล้ว Say hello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  ตอนบ่ายๆ Say hello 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 Say hello วันนี้ตามนัดนะคะ เออ วันนี้ตามนัด เรามีนัดกันใช่ปะจอยมีนัดจะแจกอีกแล้ว อืม วันนี้จะแจก แจกมันทุกวัน อย่าลืมนะคะน้องพลอย วันนี้เรามีแจกนะ อ่ะ วันนี้เรามีแจก เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง นะคะ ได้ปลอกแฮนด์โดมิโนแท้ นะคะ แล้วก็ เลขท้ายสองตัว ล่างใช่ไหมเขาเรียกล่าง เลขท้ายสองตัวล่างได้ ได้ประกับไฟ เอฟ แซด มืดไปใช่ไหมเดี๋ยวเปิดไฟแป๊บ มาแล้วมาแล้วจุ๊บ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  ทายกันไว้นะ ปิดเอ่อปิดประกาศปิดปิดปิดรับถ่ายตอน สามโมงครึ่ง โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม นะสามโมงครึ่งปิดรับถ่าย นะ โอเค รู้เรื่องใช่ป่ะ แล้วเดี๋ยวมา มาถ่ายมา มาสดอีกทีตอน คนนึงตอบได้หลายคำถามเลยนะคะ แต่ว่าจะจะขอแบบว่า ไม่ไม่เอาบรรทัดเดียวแล้วหลายๆคำตอบ อืมมันไม่ยุติธรรมไงมันจะได้รันถูกว่าใครใครถูกอะไรอย่างงี้ไง เนาะ บรรทัดหนึ่งคำตอบหนึ่งคำตอบ โอเคไหม รู้เรื่อง รู้เรื่องปะ นะ ปิดประกาศ ปิดปิดรับทายตอน สามโมงครึ่ง เดี๋ยวจอยไปทำงานก่อน รู้เรื่องนะฮะ รู้เรื่องนะฮะ โอเคไหม โอเค โอเคก็ขอหัวใจหน่อยดิ นะ หัวใจรัวๆ หัวใจรัวๆ รัวสักนิดนึง จะไปแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันอีกที สามโมงครึ่งเลย ทายมา คนนึงจะกี่คำ ทายมาเหอะ เท่าไหร่ก็ได้ หัวใจขอหน่อย ขอหน่อย จะไปแล้ว เดี๋ยวเต้นโชว์หนึ่งจะตึ้งตึ้งตึ้งเดี๋ยว นะ นะจ๊ะ อย่าดื้อ เดี๋ยวตีด้วยไม้ตียุง เอ้ย ตีอืมอืม นะ สามโมงครึ่ง เป็นอันว่าปิด ปิด ปิดการทาย ปิดการทาย เออ โอเคไหม โอ้ย ไม่มีเพลง มีเพลงจะเต้นโชว์ ไปจริงแล้ว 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 ต้องไปทำงานแล้ว วันนี้น้องไม่มา ต้องรีบไปหน่อย ไปแล้ว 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 สามโมงครึ่งเจอกัน บาย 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 ไปละ บาย